ตำนานต้นกำเนิดที่มาของอินคิวบัส ซาคิวบัส ปีศาจอินคิวบัสและซักคิวบัสเป็นปีศาจที่ปรากฏในความฝัน โดยซักคิวบัสเป็นปีศาจสตรีที่ปรากฏตัวในความฝันด้วยรูปสตรีวัยเจริญพันธุ์เพื่อล่อลวงบุรุษให้สังวาสกับนาง โดยเชื่อกันว่าถ้าร่วมประเวณีกับนางซักคิวบัสบ่อยครั้งอาจส่งผลให้สุขภาพย่ำแย่มีอาการวิกลจริตและอาจถึงตายได้ ซึ่งเป้าหมายของซักคิวบัสในสมัยก่อนก็จะเป็นบาทหลวงหนุ่มๆพวกมันจะทำให้ผู้ชายฝันเปียกเพื่อนำน้ำอสุจิไปใช้ในการสร้างทายาทของพวกมัน ส่วนอินคิวบัสเป็นปีศาจเพศชายที่เชื่อว่าจะเข้ามาร่วมหลับนอนกับสตรีในยามหลับไหลเพื่อสังวาสด้วย มันจะทำให้ผู้หญิงที่กำลังหลับไหลตั้งครรภ์ขึ้นมา ซึ่งมีทั้งการหลับนอนกับเธอจริงๆ หรือทำในความฝัน ลูกของอินคิวบัสที่เกิดขึ้นจะเรียกว่าแคมเบียนที่แม้จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนปกติแต่แคมเบียนจะมีความสามารถพิเศษ หรือเด็กบางคนอาจจะสามารถใช้เวทมนต์ได้และที่สำคัญแคมเบียนจะมีเสน่ห์เย้ายวนมาแต่กำเนิด และมีพฤติกรรมแบบ แอล จี บี ที คิว ซึ่งว่ากันว่าพ่อมดเมอร์ลินก็เป็นเด็กที่เกิดจากอินคิวบัสกับแม่ชีคนหนึ่ง ในความเชื่อของบางท้องที่เช่นตามตำนานเมอร์ลิน อินคิวบัสจะร่วมประเวณีกับหญิงสาวก็เพื่อให้หญิงนั้นมีบุตร ความเชื่อที่ส่งต่อกันมามีอยู่ว่า ถ้าร่วมประเวณีกับอินคิวบัสบ่อยครั้ง อาจส่งผลให้สุขภาพย่ำแย่ และอาจเจ็บป่วยถึงตายได้ เพราะเชื่อว่าอินคิวบัสจะดูดวิญญาณของเหยื่อเมื่อร่วมหลับนอนกับเหยื่อยิ่ง โดยเฉพาะแม่ชีสาวอินคิวบัสจะครอบงำความฝันของพวกเธอ โดยเหยื่อจะไม่มีทางตื่นขึ้นมาภายใต้การควบคุมของมัน แต่พวกเธอจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่มันกระทำเชื่อกันว่าที่มันทำแบบนี้ก็เพื่อให้พวกมันยังคงดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ต่อไป ส่วนผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมันบางคน ก็มีอาการคล้ายตั้งครรภ์เช่นท้องลมท้องเทียม หรือเนื้องอกในมดลูกแต่บางคนก็อาจจะตั้งครรภ์จริงๆ คำอธิบายนิรุตติศาสตร์โบราณและผู้เคร่งศาสนา คำว่า Incubus มาจากภาษาละตินตอนปลาย Incubo ฝันร้ายที่เกิดจากปีศาจ จาก Incubere to Leon หนึ่งในการกล่าวถึง Incubus ที่เก่าแก่ที่สุดมาจากเมโสโปเตเมียในตำนานกษัตริย์สุเมเรียน ราว สองพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลโดยที่พ่อของฮีโร่กิลกาเมสเรียกว่าเป็นลิลูถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งที่รบกวนและเย้ายวน ในขณะนอนหลับในขณะที่ลิลิตูเป็นปีศาจสาวถูกอธิบายว่าปรากฏต่อผู้ชายในความฝันที่เร้าอารมณ์ ต่อมาปีศาจอีกสองตัวก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกันอาเดลิลิซักคิวบัสปีศาจสาว ผู้เยี่ยมเยียนผู้ชายในตอนกลางคืน เป็นปีศาจที่เกี่ยวข้องกับลมเชื่อว่าเธอมีความสามารถในการบินและบุกเข้าไปในบ้านผ่านหน้าต่างมักถูกอธิบายว่ามีความต้องการทางเพศที่ไม่รู้จักพอ อาดาลิลิยังทำร้ายผู้หญิงในวัยที่แต่งงาน และถูกอธิบายว่าเป็นปีศาจของเด็กสาวที่เสียชีวิตก่อนมีคู่ ซึ่งอธิบายถึงความตั้งใจของเธอที่จะขัดขวางไม่ให้มนุษย์มีครอบครัวบางครั้งอธิบายว่าปรากฏตัวในรูปของหมาป่าหางงู และไอลูลิลีอินคิวบัสผู้ให้กำเนิดเด็กที่น่ากลัวจากพวกเขาซึ่งเป็นคู่หูชายของอาดาลิลี อาดัตลิลิมาจากคำว่าดอทูซึ่งแปลว่า ผู้หญิงในวัยที่แต่งงานได้ ในขณะที่เอลูลิลิมาจากคำว่าเอลูซึ่งแปลว่า คนที่โตแล้ว ปีศาจเหล่านี้เดิมทีเป็นปีศาจแห่งพายุ แต่ปัจจุบันพวกมันก็ถูกมองว่าเป็นปีศาจแห่งความฝัน ซึ่งอาจเนื่องมาจากนิรุตติศาสตร์ที่คลาดเคลื่อนแต่ความเป็นจริงคือมันเป็นปีศาจลมที่มักปรากฏตัวในเวลากลางคืน ซึ่งตอนหลังลิลูหรือลิลิตูได้ถูกตีความว่าน่าจะหมายถึงลิลิตนางฟ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นภรรยาคนแรกของอาดัม ซึ่งได้รับการกล่าวถึงไว้ในคัมภีร์ทานัก ซึ่งเป็นคัมภีร์ไบเบิลภาคภาษาฮิบรูเรื่องราวของเธอถูกกล่าวขานไว้ในตำนานเทพปกรณัมยิว และในคัมภีร์ทัลมุดของชาวบาบิโลน The Babylonian Talmud รวมถึงเธอยังอยู่ในความเชื่อของชาวซูเมเรียนเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลถึงแม้ว่าในปัจจุบันชื่อของเธอจะถูกลบทิ้งไปแล้วในคัมภีร์พันธสัญญาเก่า แต่ในบันทึกตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวยิวโบราณพวกเขาต่างเชื่อว่าเธอมีตัวตนอยู่จริง ลิลิธมีความเชื่อว่าหญิงและชายต่างมีความเท่าเทียมกันเธอเรียกร้องความเท่าเทียมนี้กับอดัม และในยามร่วมเพศอดัมสั่งลิลิธว่าเธอจะต้องร่วมเพศในอิริยาบถที่เธอต้องอยู่ใต้ตัวของเขาเท่านั้น ซึ่งเธอไม่ยอมเธอปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งและความต้องการของอดัมแต่เพียงฝ่ายเดียว และได้หนีออกไปจากสวนเอเดนและอดัมก็ไปร้องขอให้พระเจ้าตามเธอกลับมาซึ่งพระเจ้าก็ส่งเทวทูตสามตนไปเจรจาแต่เธอก็ปฏิเสธ เทวทูตทั้งสามจึงปล่อยให้ลิลิธใช้ชีวิตอย่างที่เธอต้องการ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเกิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์อีก ทั้งนามของเธอก็จะไม่หลงเหลือให้กล่าวขวัญอีกต่อไป เธอจึงไม่ถูกกล่าวถึงในพันธสัญญาและเชื่อกันว่าเธอได้ไปพบรักกับซาตาน และให้กำเนิดปีศาจราคาอินคิวบัสและซักคิวบัสขึ้นมาเพื่อล่อลวงบุตรของอดัม สุดท้ายถึงแม้ลิลิธจะเป็นสัญลักษณ์ของความดื้อดึงขัดขืน แต่ถ้ามองในอีกแง่เธอคือสัญลักษณ์ของสิทธิความเท่าเทียมทั้งทางร่างกายจิตใจและทางเพศรวมถึงเป็นตัวอย่างของการยืนหยัดที่จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ซึ่งตำนานกล่าวว่าอินคิวบัสและซักคิวบัสเป็นลูกของลิลิธอาดัตลิลิคือซักคิวบัสส่วนเอลูลิลิคืออินคิวบัส ข้อมูลในทางศาสนาและความเชื่อ เรื่องของอินคิวบัสนั้นได้เริ่มต้นกล่าวถึงในความเชื่อของคริสเตียนครั้งแรก โดยนักบุญออกัสตินกล่าวถึงหัวข้อใน De Civitate Dei เมืองแห่งพระเจ้ามีการกล่าวถึงการโจมตีโดยอินคิวบัสมากมาย จนไม่อาจที่จะปฏิเสธถึงการมีอยู่ของพวกมัน โดยเขาได้กล่าวว่า นอกจากนี้ยังมีข่าวลือไปทั่วอีกด้วยหลายคนได้ตรวจสอบ โดยประสบการณ์ของตนเองและบุคคลที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันประสบการณ์ที่คนอื่นเล่าว่าผู้ซ่อนเร้นในป่าและฟอนอมนุษย์ที่มีรูปร่างเหมือนคนมีหูยาว เขาหางและขาหลังคล้ายแพะที่เรียกกันทั่วไปว่าอินคิวบัสมักข่มเหงผู้หญิงอย่างชั่วร้าย และคำถามเกี่ยวกับความสามารถในการสืบพันธุ์ของปีศาจยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไป แปดร้อย ปีต่อมาโทมัสควีนาโต้เถียงกับความเป็นไปได้ที่หญิงสาวจะตั้งท้องโดยการมีสัมพันธ์กับปีศาจโดยเขาได้บรรยายไว้ว่า ถึงกระนั้นถ้าบางคนเกิดจากปีศาจเป็นครั้งคราวก็ไม่ได้มาจากเมล็ดพันธุ์ของปีศาจดังกล่าวหรือจากร่างกายที่สมมติขึ้นแต่มาจากเมล็ดพันธุ์ของผู้ชายที่นำมาเพื่อจุดประสงค์อย่างเมื่อมารได้ถือเอาร่างผู้หญิงก่อนแล้วจึงค่อยเป็นชายก็ได้เอาเมล็ดพันธุ์ของสิ่งอื่นมาบังเกิดเป็นอย่างอื่น แล้วเขายังบรรยายต่ออีกว่าบุตรที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เช่นนี้เฉกเช่นมนุษย์ทุกคนจะมีจิตวิญญาณที่พระเจ้าสร้างขึ้นและจะดำเนินชีวิตโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถให้ชีวิตได้ จากนั้นประมาณสามร้อยปีต่อมาพระเจ้าเจมส์ได้บรรยายไว้ในวิทยานิพนธ์ของเขาชื่อปีศาจวิทยา Demonology ได้เสนอแนวความเชื่อไว้ว่าปีศาจจะทำสองวิธีในการทำให้หญิงมีครรภ์ วิธีแรกขโมยอสุจิจากชายที่ตายไปแล้วส่งไปยังผู้หญิง อีกวิธีคือการเข้าสิงคนที่เพิ่งตายแล้วและร่างนั้นมามีอะไรด้วยซึ่งหากว่าร่างนั้นยังสดใหม่ก็จะสามารถทำให้หญิงตั้งท้องได้ซึ่งมุมมองความเชื่อของเขานี้ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากประสบการณ์ที่เจอศพผู้ชายบางคนที่อวัยวะเพศแข็งตัวทำให้เขาเอามาเชื่อมโยง จากการวิเคราะห์วิธีที่สองคือแนวคิดที่ว่าร่างที่ตายไปแล้วสามารถถูกปีศาจเข้าครอบงำทำให้มันลุกขึ้นและมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้อื่นสิ่งนี้คล้ายกับการกล่าวถึงผู้กลับคืนชีพหรือแวมไพร์และวิญญาณที่นำศพผู้ตายไปก่อความเสียหายซึ่งคนในยุคกลางสมัยก่อนเชื่อกันและแนวคิดนี้อธิบายมุมมองของเขาว่าซัคคิวบัสและอินคิวบัสเป็นปีศาจตัวเดียวกันเท่านั้นและมันจะเปลี่ยนร่างได้แตกต่างกันไปตามเพศของคนที่มันกำลังมีสัมพันธ์ด้วยในตอนหลังเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปในทางศาสนาคริสต์ว่าอินคิวบัสและซัคคิวบัสเป็นปีศาจตัวเดียวกันและสามารถสลับไปมาระหว่างรูปแบบชายและหญิงโดยในทางความเชื่อทางศาสนาคริสต์จะสรุปว่าพวกมันเป็นกระเทย โดยมีความเชื่อว่าซัคคิวบัสสามารถนอนกับผู้ชายและเก็บอสุจิได้หลังจากใช้พลังแห่งความมืดเพื่อทำให้เมล็ดเปลี่ยนแปลงหรือเสริมสร้างความเข้มแข็งเพื่อทำให้อสุจิกลับมาสดใหม่จากนั้นซัคคิวบัสจึงแปลงร่างเป็นอินคิวบัสและใช้เมล็ดพันธุ์นั้นกับผู้หญิงลูกหลานของพวกมันมักถูกมองว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าที่การตั้งครรภ์ในลักษณะนี้จะทำให้สตรีในสำนักชีต้องถูกเผาหากพบว่าตั้งครรภ์ หนึ่งในสตรีที่มีฐานะทางสังคมและเชื่อว่าตั้งครรภ์กับอินคิวบัสคือสมเด็จพระราชินีแมรี่ที่หนึ่งแห่งอังกฤษเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน คศหนึ่งห้าห้าแปด สิริพระชนมพรรษาได้ สี่สิบสอง พรรษาที่พระราชวังเซนต์เจมส์การสวรรคตของพระนางถูกพิจารณาว่าสาเหตุเนื่องมาจากการพยายามมีทายาทของพระนางทั้งที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่พระนางคิดว่าตัวพระนางเองมีบุตรจึงเกิดภาวะครรภ์เทียมทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆจนสวรรคตแต่การสวรรคตของพระองค์ยังสรุปไม่ได้ว่าสวรรคตด้วยอาการท้องลมหรือท้องหลอกหรืออาจจะเจ็บปวดจากถุงน้ำในรังไข่มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือทรงเป็นเนื้องอกในมดลูก
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ